นี่ก็คือมาการ์เร็ตนะคะ จะมาสอนวิธีการปลูกมาการ์เร็ต มาการ์เร็ตสีขาวนะคะ เหมือนเดซี่เลย แต่ว่า ระยะเวลาจากที่ปลูกลงดินจนถึงออกดอกนะคะ ต้นนี้ประมาณ 80 วัน ก็คือ 2 เดือนกว่าๆนะคะ เกือบ 3 เดือนก็ บานให้เราได้ชมแล้ว ระยะที่เรารอคอยนานที่สุด คือระยะที่มันเป็นดอกตูมนะคะ โอ้ สีขาวนี่คุมแสงการถ่ายภาพยากจังเลย วิธีการขยายพันธุ์ของมาการ์เร็ตนะคะ ก็จะ ขยายที่หน่อที่อยู่ข้างล่าง ตรงนี้เลย ค่ะ เขาก็จะแตกหน่อออกไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นแบบที่ลงดิน อยากจะปล่อยให้มันเป็นพุ่มใหญ่ขึ้นมา มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ เรื่อยๆ แล้วแบบจะพุ่มใหญ่ไปเรื่อยๆเนาะ แต่ถ้าเราปลูกในกระถางแบบนี้ แบบนี้ก็คือที่เคยออกดอกไปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ มีตรงนี้ค่ะปลูกไว้ จริงๆเราปลูก2ต้น 2ต้น 2หน่ออย่างเงี้ย 2หน่อเล็กๆเงี้ย พอเขาออกดอกเสร็จปุ๊บ ก็จะตัดนะคะ ก็จะตัดลงมาเท่านี้ แล้วจากนั้นเขาก็จะแยกหน่อมาจากด้านข้าง ซึ่งถ้าเรา ไม่ขยายมันก็จะแบบแย่งสารอาหารกัน ก็จะได้ต้นที่ไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องทำการช่วยเขาในการขยายพันธุ์นะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่า ใครมีพื้นที่ก็ปลูกลงดินก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้คือ ลงดินก็พื้นที่ไม่เยอะมากเนาะ อันนี้คือต้นที่แยกเอาไว้แล้วเนาะ แยกจากต้นนี้เลย ต้นสีขาวนี้เลย มันทะลุมาหาต้นนี้ไฮเดรนเยียค่ะ ก็เลยทำการแยกหน่อต้นนี้เอาไว้ ต้นนี้แยกได้ประมาณ2สัปดาห์แล้ว ตอนที่แยกต้นประมาณเท่านี้เลยค่ะ เท่ากันนี่เลย ตอนนี้ก็คือ2สัปดาห์แล้วก็คือถือว่าโตไวมาก แอบมี ความจะติดช่อดอกเล็กน้อย แต่ก็คือถ้าออกดอกเสร็จแล้วเราก็ต้องตัดนะคะ เราจะมาเริ่มการ แยกหน่อกันเลย วันนี้จะแยกทั้งหมด มันจะได้สัก4ต้นเนาะ แล้วก็จะดึงขึ้นมาดูรากก่อนว่ารากมันเดินไปถึงที่ไหน จากนั้นก็ทำการตัดนะคะ ค่อยดึงออกมา นี่คือ หน่อ หนึ่งหน่อ ค่ะ อันนี้ก็อีกหน่อหนึ่ง ต้นนี้ยังไม่พอที่จะแยกเลย เดี๋ยวเอาไว้สักหนึ่งอาทิตย์ เดี๋ยวแยกมาอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ วันนี้เราก็จะแยก2หน่อนี้เนาะ ส่วนดิน อันนี้ดินก็คือจะเป็นดินปลูกเก่านะคะ ใส่ในกระถาง เพาะกล้าเขาเรียกกระถางแยกกล้าเนาะ ตัวนี้ก็คือแบบ เสียบลงไปทั่วไปเลยนะ เหมือนแบบลงเป็นหลุมลงไป แล้วก็จิ้มเขาลงไปแล้วเราก็ถม รดน้ำปกตินะ ค่ะ แล้วเราก็จะวางไว้ในที่ร่มก่อน สักประมาณ 4-5 วัน ให้ รากเขาแข็งแรง รดน้ำเช้าเย็นนะคะ หลีกเลี่ยงการรดตอนกลางคืนนะคะ ไม่งั้นรากเขาจะ ไม่เดิน แล้วก็จะเน่าเนาะ หลังจากนั้นถึงจะย้ายมาใส่กระถางแบบนี้ หรือเอามาลงดินแบบนี้ เมื่อเวลาผ่านไปประมาณ2อาทิตย์ แต่ว่าตัวนี้กะว่าจะใส่กระถางนี้ไว้เลย จนกว่าเขาจะออกดอกอย่างนี้ มันดูน่ารักมากเลยนะคะทุกคน มันดูมีเสน่ห์มากเลยเนาะ คล้ายเดซี่ อ่ะ พอพูดถึงเดซี่ก็เดี๋ยววันหน้าก็จะมาทำคลิปของเดซี่นะคะ ตอนนี้ซีไซเดซี่ที่อยู่ด้านข้าง ซึ่งช่วงนี้ก็ ดอกกำลังโรยเลยที่สวนนะคะ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นต้นกล้าที่แยกออกมาใหม่นะคะ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีปลูก ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย